เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่างเข้ามานั่งตรงกลางระหว่างหัวใจ
ฮัลโหลค่ะหนึ่ง
อยู่ไหนแล้วทำไมยังไม่ถึงอีก
ขอโทษทีค่ะ เขาลืมไปเลย จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่เป็นไรมันดึกแล้วอยู่กับเพื่อนเถอะว่างไหมคุณหมอคนสวยเลี้ยงข้าวเราหน่อย
โทรศัพท์ดังตั้งหลายรอบแล้วยูจะไม่รับเขาหน่อยเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกแค่เด็กที่มาวอลแวร์นะ
เด็ก
ไม่มีอะไรหรอกนะแล้วตัวเป็นยังไงบ้างไม่เจอตั้งนาน
ไอก็ดีก็สวยเหมือนเดิมอย่างที่ยูเห็น
จริงแหละ
ประชดปะเนี่ยแล้วอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นอ่ะปกตินะร้อยวันพันปียูไม่เคยเห็นชวนไอมาดินเนอร์เลย
กินข้าวคนเดียวมันเบื่อแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเรามีเพื่อนหนึ่งคนถ้วน
แล้วอยู่กับวันเราดีขึ้นไหมล่ะ
อืมดีขึ้นสิดีขึ้นมากเลย กินได้แล้ว ขอบใจนะที่เลี้ยงข้าวเราอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่คุณหนึ่งเหอะ ถ้าเซ็งอีกก็อย่าลืมโทรหาไอนะ
เราโทรแน่
พูดแล้วนะ promise me ก่อน อืม เล่นตัว ถ้าอยู่หายไปนานอีก วันจะเลิกคบแล้วนะ โอเค
อืม
อืม
กลับบ้านได้แล้ว
ไม่อยากกลับเลยอะ ทำจริงๆแล้วนะ โอเค ได้ call me ปะ
ใครคะ
เพื่อน
โกหก อาหนึ่งไม่มีเพื่อนสักคน
ทำไมจะไม่มีเราเองก็มีเพื่อนไม่ใช่เหรอน่าจะเข้าใจ
เพื่อนที่ไหนยืนส่งจูบกันแบบนี้คะ
เพื่อนสนิท
ยิ้มแบบนี้หมายความว่าไงคะ เขาเป็นใครกันแน่
ก็บอกแล้วไงว่าเพื่อนสนิทแล้วทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่มันดึกแล้วนะ
เขาบอกแล้วว่าเขาจะมาหา แต่โทรไปอาหนึ่งก็ไม่รับสาย
อ๋อเห็นละ
แล้วทำไมไม่โทรกลับล่ะคะ
ลืมไปขึ้นไปคุยข้างบน
ทำไมอาหนึ่งถึงไม่เข้าใจเขาบ้างเลย
ตรงไหนที่บอกว่าอาไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้วทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้
อย่าเสียงดังใส่อานะ
เขาไม่รักอาหนึ่งแล้ว
อย่าหันหลังให้อาอาไม่ชอบ
เขาก็ไม่ชอบที่อันหนึ่งไปกับผู้หญิงคนอื่นเหมือนกัน อันหนึ่งก็รู้ว่าเขารู้สึกยังไงทำไมถึงยังทำแบบนี้ มีเขาคนเดียวไม่ได้หรอ
พูดบ้าอะไรเนี่ย
อาหนึ่งจะทำเป็นไม่พูดถึงเรื่องคืนนั้นที่เกิดขึ้นกับเรา เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยจูบกันจำได้ไหมคะว่าเราจูบกัน
หนึ่ง หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
แต่เขาพูดออกมาแล้ว
เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก
แต่เราพูดกันอยู่ เราจูบกัน และอันหนึ่งก็รักเขา
อารักหนึ่งนะว่าไงตัวเล็ก
คุณหนึ่ง
ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอะ
ย่าเสียแล้ว
เสียใจด้วยนะคะคุณหนึ่ง
ขอบคุณค่ะเชิญด้านในก่อนค่ะ
อาหนึ่ง
ตามพ่อกับยายเราเข้าไปข้างในเถอะ
คุณสาม คุณม่อน วันเสียใจด้วยนะคะ คุณโอเคไหม
ขอบใจนะ
คุณหนึ่ง
ว่าไงตัวเล็ก
ย่าไม่อยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย โตแล้วนะตัวเล็ก
เธอไม่น่าจากออกมาเลยอ่ะ
ตัวเล็ก ตัวเล็กฟังเขานะ ถ้าตัวเล็กไม่แยกบ้านออกมา ตัวเล็กจะอยู่กับม่อนยังไง นี่ลองคิดในแง่ดีสิ ย่าตายแล้วนะ ตัวเล็กกับม่อนก็จะได้มาอยู่ในวังไง ดีจะตาย
คุณหนึ่ง ย่าเพิ่งจากไปนะคะ ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
หมายถึงอยากให้เราร้องไห้เหรอ ได้นะ เราทำให้ได้
คุณหนึ่ง
นี่ ตัวเล็ก ฟังเขาดีๆนะ ต่อให้วันนี้ย่าไม่จากไป พรุ่งนี้ย่าก็จากไปอยู่ดี ร้องไห้ไปย่าก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก เข้าใจไหม
คุณหนึ่ง
เออ ตัวเล็ก แล้วตัวเล็กติดต่อทนายไว้หรือยังอะ
ติดต่อทำไมคะ
เอ้า ตัวเล็ก ก็เรื่องพินัยกรรมไง นี่เราเหลือกันสองคนพี่น้องแล้วนะ สมบัติก็แบ่งกันคนละครึ่งไง เอ้ย ลืมไปเลย ตัวเล็ก มรดกนี่มันต้องเสียภาษีไหมอะ
คุณหนึ่งคะ คุณหนึ่งจะไม่เสียใจก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ไม่เห็นต้องมาพูดจาทำร้ายจิตใจคุณสามแบบนี้เลยนี่คะ
ก็เราพูดความจริง โอเค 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 เราไม่พูดก็ได้ ไปละ
นี่คุณหนึ่งจะไม่นอนที่วังเหรอคะ
เฮ้ย ไม่เอาหรอก เรากลัวผี ตอนอยู่ก็ใช่ว่าจะดีกัน นี่ยิ่งตายวันแรกด้วย ผียามหักคอเราพอดี เอ้ย ตัวเล็ก เขามาวันเผาเลยนะ ไปละ
แต่ย่าคิดถึงคุณหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ที่คุณหนึ่งไม่อยู่ ย่าดูไม่ค่อยมีความสุข
ย่าก็มีตัวเล็กไง ย่ารักตัวเล็กจะตาย
ถ้าย่าไม่อยู่แล้ว คุณหนึ่งจะมาเสียใจทีหลัง ที่วันนี้ไม่พูดดีๆกับย่า
นี่ตัวเล็กฟังแล้วนะ คนอย่างย่าไม่ป่วยตายง่ายๆหรอก
อาหนึ่งคะ กลับไปก่อน อาง่วง อาบอกให้กลับไปก่อนไง อาหนึ่งคะ เปิดประตูให้เขาหน่อยนะ อาหนึ่ง อาหนึ่งคะ
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้เป็นอะไร
เขาดูออก เขารู้ว่าหนึ่งเจ็บปวดมาก
อย่ามาทำเป็นรู้เลยนะ
เราใส่หน้ากากแบบเดียวกันมาตลอด เขาดูออก ยิ่งอาหนึ่งทำเหมือนว่าไม่ได้เป็นอะไร เขาก็ยิ่งรู้ว่าหนึ่งเจ็บปวดมากกว่าใคร เขาอยู่ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะคะ เราอยู่นี่แล้ว
ถ้าวันนั้น อายอมพูดดีๆกับย่า ป่านนี้เราคงดีกันไปตั้งนานแล้ว หรือถ้ายอมแต่งงานกับเชษฐ์ ย่าคงจะมีความสุขกว่านี้
ไม่เอานะคะ ไม่โทษตัวเองแบบนี้นะ มันไม่ถูก เขาไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่เวลา
ไม่เป็นไร อยู่กับอานะ ใช่ไหม
แค่หนึ่งบอก เขาจะทำให้ทุกอย่าง
ทุกอย่างจริงๆเหรอ
เขาไม่ได้ฝันไปจริงๆด้วย อืม อาหนึ่งเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หนึ่ง เรื่องเมื่อคืน ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ไหม รีเซ็ตใหม่ เท่ากับศูนย์
ทำไม
หนึ่งคิดว่าเรื่องเมื่อคืนมันคืออะไร
ความรัก
มันใช่ความรักเหรอ
สำหรับเขามันใช่
สำหรับอา หนึ่งเป็นแค่อะไรสักอย่าง ที่ทำให้อาลืมเรื่องร้ายๆไปได้ หนึ่งบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเป็นให้ได้ทุกอย่าง นั่นแหละ คือสิ่งที่อาให้หนึ่งเป็นเมื่อคืน
กับเธอ ควรจะเป็นยังไง ก็ยังไม่แน่ใจ ว่ามันเรียกว่ารักได้หรือเปล่าบ่อยครั้งที่เธอเข้ามา และทำให้มีเรื่องราว ที่สองเรานั้นอยู่คืออะไร กับความรู้สึกดีๆที่ตัวฉันนั้นมี อย่างนี้มันถูกแล้วใช่หรือไม่ สิ่งนี้ที่เรามีอยู่ฉันไม่รู้ว่ามันผิดไหม หรือควรจะหยุดเอาไว้ เท่านี้ ก็ไม่รู้ ว่าจากนี้เราควรต้องเป็นเช่นไร ให้ฉันจับมือเธอไว้หรือปล่อยเธอไปด้วยด
หนึ่ง
ี เพิ่งได้รู้
อาขอโทษ
ว่ารักมันทำให้เจ็บอย่างนี้ หยุดมันไว้สักที ดีไหม ไม่อยากจะมีน้ำตา เพราะตั้งแต่ที่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ แต่รู้ว่าสักวันหนึ่ง เธอก็คงต้องไปถูกไหม หรือฉันต้องหยุดเอาไว้ เท่านี้ โอ้ ก็ไม่รู้ ว่าจากนี้เราควรต้องเป็นเช่นไร ให้ฉันจับมือเธอไว้ หรือปล่อยเธอไปด้วยดี เพิ่งได้รู้ ว่ารักมันทำให้เจ็บอย่างนี้ หยุดมันไว้สักที ดีไหม โอ้ โอ้ โอ้